อาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจ ไม่ว่าท่านจะมีกากบาทตรงจุดใด ก็ถือว่าเป็นอาถรรพ์อย่างหนึ่ง แต่บอกไว้ก่อนนะครับผม มันมีอาถรรพ์ทางด้านดี และอาถรรพ์ทางด้านไม่ดี การที่เราจะดูลายมือใครสักคนหนึ่ง เราต้องดูโดยการลูบคำ บางคนอาจจะฟังดูแล้วหมอดูคนนี้ทะลึ่งหรือเปล่า เอามือมาลูบคำต่างๆนะครับผม รูปภาพก็บ่งบอกออกมาชัดเจนว่าลายมือคนเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ วาสนาต้องดูให้ดี เส้นวาสนาต้องยาว ยาวสุดของคนลายมือกากบาท สวัสดีครับ พบกับช่องหมอซันไพ่ Tarot หนึ่งห้าเก้า ดวงชะตาวาสนาถูกกำหนดเอาไว้แล้ว คนลายมือกากบาทก็เหมือนกับมีตาประทับ ที่บ่งบอกว่ามันเป็นลักษณะของดวงชะตาเป็นเช่นนี้ ก็เหมือนกับโหงวเฮ้งของท่านนั่นแหละนะครับ ไปไหนมาไหนถ้าเห็นหน้าตาแล้วถูกโฉลก ถูกใจเรา เราก็อยากพูดคุยด้วยใช่ไหมนะครับ เราอยากจะพูดคุยเป็นเพื่อนเจรจานะครับผม อยากจะให้งานเขาดีๆให้เขาทำ อยากจะเลื่อนตำแหน่งขั้นให้เขา ก็สำคัญเช่นเดียวกัน ก็นี่ไงครับ ว่าคนลายมือกากบาท ตรงนี้แหละก็เหมือนกับโหงวเฮ้งของท่าน ไปไหนมาไหนก็มีความแช่มชื่น แต่ว่าลายมือกากบาทเราจะไปโชว์ให้เขาดูไหม ฉันเป็นลายมือแบบนี้นะ นะครับ คุณต้องชอบเรานะ คุณต้องเมตตาเรานะ มันไม่ใช่ครับ มันเป็นตาสัญลักษณ์บ่งบอกถึงอาถรรพ์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวของท่านนะครับ วาสนาบุญวาสนายาวสุด เส้นวาสนาไม่บรรจบใดทั้งสิ้น ไม่ต้องลำบากอะไรเลยนะครับผมวิ่งไปขึ้นไปทะยานไปถึงนิ้วชี้นะครับผมนะครับ วิ่งทะยานไปถึงนิ้วชี้ โอ้โห คนคนนี้เกิดมาร่ำรวยวาสนา ร่ำรวยเงินทองถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง มีเส้นขีดลงมาไม่ยาวมากประมาณสามเซน อยู่ตรงนิ้วนาง โอ้โห ยอดเยี่ยม เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง หมอดูเห็นแล้วก็อึ้ง นี่มันมือเศรษฐีชัดๆนะครับ แต่ว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนว่าต้องดูดวงชะตาว่าจะรวยตอนไหนอีก ไม่ใช่บอกว่านี่ลายมือเศรษฐี หมอดูมั่วแล้ว มั่วแล้ว ผมยังไม่ได้รวยเลย ผมมีเงินอยู่ไม่กี่บาท ยังไม่ถึงกินข้าวยังไม่พอเลย จะไปรวยได้ไง อ้าว อนาคตจะรวยครับ อนาคตจะรวยครับ แต่หมอดูเขาดูไม่พลาดแน่นอน เขาดูตามที่เขาร่ำเรียนมานะครับ เส้นวาสนามันวิ่งขนาดนี้ แต่ว่าบางคนไปรวยตอน เขาเรียกว่ารวยตอนมีอายุแล้วนะครับ วัยกลางคนเขาเรียกว่าทำบุญทำทานได้มาไม่ครบถ้วนบริบูรณ์นะครับ ตอนเขาเรียกทำบุญนะครับ ไม่มีความอิ่มเอิบ ไม่มีความเต็มใจ ไม่มีความสมหวังดังปรารถนา พอถึงเวลาตอนทำบุญแล้วมันเกิดความอิ่มเอิบเส้นวาสนามันก็วิ่งไป นะครับวิ่งไปว่าโอ้คนคนนี้จะร่ำรวยในวัยกลางคนสี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ นะครับผมวัยกลางคนสามสิบห้าขึ้นไป นะครับผมดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์โดยโชค เป็นมหาเศรษฐีอาถรรพ์ด้านดีมี นะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าท่านมีเส้นนะครับเส้นชีวิตที่ดีเส้นวาสนาที่บรรจบสวยงามและมีกากบาท X ตรงกลางหัวใจเป็นคนเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนะครับรวยสามสิบล้านจะมีแก่ตัวท่านดวงชะตาท่านจะหนุนนำทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองถ้าอยากจะไปอยู่เดินทางไปอยู่แดนไกลต่างประเทศก็เป็นไปไม่ได้ นะครับเส้นแบบนี้เขาเรียกว่าเส้นคนมีบุญวาสนายิ่งเป็นคนที่มีมือนวลผ่องเขาเรียกว่าไม่ได้เคยทำงานมาเลยนะครับดูแล้วมันนวลอวบอิ่มอันนั้นเขาเรียกว่ามือวาสนาเขาเรียกเบญจลักษณ์ นะครับผมนิ้วลักษณะนิ้วข้อมือตามมือโอ้นี่มันไฮโซนะเนี่ย มือนี้มันสุขสบายเขาเรียกว่าสุขสบายตั้งแต่เด็กแต่ถ้ามือดูหนาเนินนูนเนินนูนแข็งแกร่งไม่ลาบแลบ นะครับไม่แบนราบนะครับโอ้ยแบบนี้เขาเรียกว่าทำงานมาเหนื่อยเดี๋ยวรวยตอนวัยกลางคน นะครับมันมีเส้นลักษณะให้สังเกตเยอะแยะมากมายเหมือนกับท่านจะต้องคอยจับรายละเอียดเหมือนดูพระเครื่องเลยนะ นะครับผมมันสำคัญเป็นอย่างมากเส้นต่างๆนะครับ และเส้นวาสนายาวสุดสำหรับอาถรรพ์คนลายมือกากบาท อยู่ดีๆก็จะได้เงินก้อนโต โชคลาภเงินทองอย่าดูถูกดวงชะตาตัวเองบางคนบอกว่าผมมีกากบาทแล้วมีเส้นวาสนาที่ยาวสวยงามมากเลยแต่ทำไมผมไม่มีเงินทองกับเขาเลยนะครับท่านต้องพิจารณาพิจารณาแล้วนะ นะครับว่าท่านควรจะต้องหาวัตถุมงคลนะครับทำไมหมอซันถึงบอกว่าต้องหาวัตถุมงคลทำไมถึงต้องหาเพราะว่าบางทีเราโดนฉุดอะไรไว้ ลังเอาไว้โดนผีดึงขาเอาไว้ไม่ให้รวย นะครับพอจะรวยมันร่วงทุกทีสังเกตได้ดีนะครับเหมือนจะบอกว่าเอ้ยงวดนี้ออกห้าเก้า นะครับแต่มาแล้วบอกเฮ้ยห้าเก้า ห้าเก้าบอกทุกคนให้รู้ร่วงทันทีไม่ถูกเขาเรียกว่าเลขคาดเคลื่อน นะครับเลขคาดเคลื่อน นะครับท่านคงเคยได้ยินกันนะว่าเลขคาดเคลื่อนเป็นยังไงนะครับบางคนเขาได้มาเนี่ยเขาเก็บเงียบคนเดียวนะเขาไม่บอกใครนะ นะครับถ้าท่านบอกทุกคนให้รวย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 กันหมดเลยนะครับผมมันก็จะแบ่งย่อยๆๆๆๆกันหมดด้วยบุญวาสนาของเขาเขาจะได้แต่ท่านกลับไม่ได้คนเดียวเอ้ยบอกแล้วเราลืมเล่นนะ นี่ครับผมไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลย เส้นวาสนานี้สำคัญเป็นอย่างมากนะครับจะต้องดูเส้นลายต่างๆความหนาความบางความชัด นะครับผมและดูว่ามีเส้นมาขีดบรรจบวาสนากับเส้นชีวิตหรือไม่บ่งบอกถึงดวงชะตาและมีสามเหลี่ยมอยู่ในนั้นหรือไม่ นะครับอาจจะมีอะไรเส้นขีดกั้นบ่งบอกว่าชีวิตมันไม่ค่อยราบเรียบวาสนาคุณไม่ค่อยราบเรียบนะมันก็จะมีเส้นออกมาอีก นะครับแต่บางคนนี่เรียบจนแทบจะไม่มีลายเส้นเลยโอ้โห นั่นก็เหงาไปอีกเหงาไปอีกนะครับเขาเรียกว่าไฮโซแต่ว่าไม่มีเพื่อน ไม่มีใครคบมันไม่ใช่ไม่มีใครคบนะนะครับบุญวาสนามันสูงเกิน นะครับผมมันหาคู่เทียบเทียงได้ยาก นะครับจะมาเป็นคู่เราเนี้ยเหมือนสังเกตนะว่าคนรวยนะ นะครับผมจะหาลูกสักคนนี่โอ้โห มันมีลูกยากอ่ะนะครับผมมีลูกยากนะครับผมหรือว่าอะไรคนทำแท้ง นะครับผมโอ้โห เขาไม่ให้มาเกิดอ่ะเขาขัดขวางคุณเอาไว้นะครับ นะครับแต่เราไม่ได้ยุ่งอะไรทั้งนั้นนะเราต้องพูดเป็นธรรมทานเท่านั้นว่ามันเป็นในเกณฑ์ลักษณะนี้ นะครับอาถรรพ์ดีก็มี และอาถรรพ์ร้ายล่ะ สิ่งที่หมอซันพูดมาต่างๆนี่คืออาถรรพ์ดีรวยสามสิบล้านนะครับวันดีคืนดีก็รวยเป็นมหาเศรษฐี นะครับนั่นคืออาถรรพ์ดีและอาถรรพ์ไม่ดีล่ะ นะครับ อาถรรพ์ไม่ดีอย่างเช่นอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นมนต์เสน่ห์นะครับไม่ว่าจะทำให้ใครหลงไหลนะครับสังเกตว่าไปไหนเนี่ยมันเยอะเหลือเกินมีคนมาแอบชอบคุณแอบมองคุณ โอ้ยมันก็เหนื่อยนะ นะครับอาถรรพ์ไม่ดีตรงนี้นะครับแต่พอบางคนบอกว่าทำไมจะไม่ดีหมอซันสวยหล่อเออมีคนมาชอบมากมายทำไมจะไม่ดีอ่ะนะครับผมแต่ว่ามันก็ทำให้วุ่นวายใจ นะครับคนมันสวยเกินไปอ่ะ นะครับคนเรามันไม่ได้สวยหรอกแต่ว่ามันมีเสน่ห์อ่ะมันไปถึงก็มีแต่คนเห็นแล้วมันแอบมองนะคนนี้แม่มันเซ็กซี่นะมันดูดีนะนะครับแต่งตัวน่ารักดูโดดเด่นนะครับมีแต่คนแอบมองเออ นะครับมันมีอาถรรพ์ตรงนี้ด้วยนะครับผมอยู่ในลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจเส้นวาสนาสวยแล้วยังมีอาถรรพ์ทางด้านดีนะครับผมแต่หมอซันเรียกว่าอาถรรพ์ไม่ดีนะ มันเสน่ห์เยอะเกินไป นะครับมันวุ่นวายอ่ะนะครับทีละคนได้ไหมนะครับผมอาถรรพ์ตรงนี้มันก็ จะต้องระแวดระวังให้ดีนะครับจะรวยสามสิบล้านบอกบอกได้เลยวันดีคืนดีดวงชะตาท่านจะพลิก นะครับดวงชะตามันจะพลิกนะบางคนบอกว่าโอ้ยยากจนลำบากกินแต่มาม่านะครับแต่ว่าถ้าวันไหนท่านสิ่งไม่ดีมาลายหายไปสิ้นแล้วมีของดีไม่ว่าจะเป็นลูกสะกดลูกเบี้ยแก้นะครับจะเป็นอาถรรพ์เกี่ยวกับ ปลัดขิกนะครับคนชลบุรีเขาจะเชื่อนับถือกันมากนะครับเวลาจะลงไปจับปลาหรือว่าลงเรือ ลงทะเลนะครับผมต้องมีปลัดขิกนะ นะครับไม่งั้นโดนพายน้ำดึงไปไม่ช่วยไม่ได้นะครับผมเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะนะครับผมท่านก็รู้อยู่แล้วท่านเป็นชาวไทยท่านต้องเชื่อเยอะยิ่งเป็นสายมูเตลูต้องยิ่งเชื่อเลยนะครับผมนะครับผมถ้าเรามีของดีคอยปกปักคุ้มครองรักษาแล้วดวงชะตาท่านจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์โดยโชคเป็นมหาเศรษฐีอาถรรพ์ดีมีอยู่ในตัวเองอยู่แล้วจะไปกลัวอะไรล่ะ นะครับเรามีของดีอยู่แล้วอ่ะเรามีกากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับผมเราจะไปกลัวอะไรแต่ว่าถ้าใครบางคนไม่มีแต่ว่ามันกำลังจะขึ้น นะครับอยู่ดีๆกากบาทมันจะขึ้นขึ้นมาได้ด้วยนะบอกไว้ก่อนนะบางคนถึงขั้นไปสักขึ้นมานะครับอ้าวขึ้นแล้วของเราขึ้นแล้วตามที่หมอดูพูดนะครับไปสักขึ้นมาเลยนี่ลายมือแบบนี้เลยนะครับขึ้นแล้วดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐีนะครับพอเข้าใจความหมายของคลิปนี้นะครับผมโอเคครับขอให้ท่านแช่มชื่นมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆใครยังไม่ได้สมัครสมาชิกเป็นกลุ่มกากบาทของเรากดสมัครสมาชิกหมอซันจะไลฟ์สดทุกวันจันทร์นะครับประมาณ สามสี่ โมงนะครับประมาณนี้เนาะหรือว่าสองโมงก่อนก็ได้นะครับผมโอเคครับขอให้ท่านแช่มชื่นนะครับสวัสดีครับ